เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Civic Dimension ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวย สีสวยเงางามรอบคันเลยนะครับ แต่ก็อาจจะมีริ้วรอยกันบ้าง ตามอายุการใช้งานครับ สีเดิมๆ โดยรวมแล้วยังสวยยังเงาตามรูปนี้เลย ขายกันถูกๆ 57,000 บาทเท่านั้นเอง ไปขับใช้งานขับเที่ยวขับเดินทางได้สบายครับ รถยังสวยสภาพยังดี ราคาสุดคุ้มนะครับ ปี 02 ตัวท็อปด้วยเครื่อง D17A Vtec เกียร์ออโต้ ช่วงล่างดี เลี้ยวไม่ดัง พร้อมใช้ได้เลยครับ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ มีซับเฟรมครบชุด ระบบเบรก ABS ภายในเบาะหุ้มหนังไว้ครับ ห้องโดยสารสะอาด คุ้มๆครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ ท่านใดสนใจไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่กรุงเทพครับ แถวอิสรภาพวงเวียนใหญ่ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ภาษี 68 นะครับ มกรา68 ยาวๆครับ ปีหน้าค่อยต่อกันใหม่ เครื่อง VTEC ห้องเครื่องเดิมๆ บอดี้เดิมๆ ไม่มีชนหนัก ยางยังใหม่ๆอยู่เลย ยางเปลี่ยนให้ใหม่ครับ อันนี้เป็นยางอะไหล่ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ